สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนี้เบาจอบอยู่ไฮเด้อพ่อแม่พี่น้องเนีบรรยากาศอยู่ไฮเด้เนี่ยมือนี้นะ่อเบอร์แดดค่อนข้างอ่อนเด้อมือนี้นะ่อนี่กำลังเก็บอะไรเด้อกำลังเก็บเข้ามาตีเด้อ มันมันกายคือให้เลยนะเบื้มมองแม่เข้ามป้าเข้าเข้าเข้าเบิ้งน,นี่คุ้นพ่อด้อนี่ตีเข้าด้วยนะ ไปอ่กไปกไปนี่มันเทียงให้เด้อแล้วเนี่ยนี่ฮอทเทียงให้แหละเด้อฮอทเทียงให้แหละเด้อไปอย่างี้เ

ขอให้เด้อเกี่ยวอลไรเด้อมา

เด้อมาอนี้น่ะออนหลน์ออนหลายพักก่อนเด้อเที่ยงไหายเที่ยงไหายที่นี่นะเบื่อลมเย่อเยเลยามาอดโม่งกินข้าวไรเด้อพี่น้อง เห็ดของกินดนะ้วยเห็น้าเห็นบ้า,ห,บาหมดมองกินเขาแล้วบ่แม่ลมลมยัวยัวเลยเก็บผักเผ็ดมาทำแจวได้พี่น้องเนี่ย เผ็ดมาตำเจ้ายังีงเต้นน้อยงามๆได้ตำเจ้ามักถัวเด้มักเผ็ดกันเ,เ,เด้ทำไม้แดงเลยอนี่่บ <c oughs> <c oughs> เจี๊ยมักทัวเด้อพีตั้มเจมักทัวก่อนเพ็ดออนุญาตั้ตมกันแท้ตั้มแล้วแหละเด้อพี่น้องลองชิมเบื้องแรกเดียเด๋ยวนี้นะตั้มแล้วแหละเด้อเดี๋ยวนี้เรากำลังชิมมานี่